มื้อนี้ว่างครับมื้อนี้ <coughs> เดี๋ยวสิบห้า พุทธวานยาสมุนไพรตามภาษาบ้าผมก่อน <coughs> โอ้ย ถึงจุดเป้าหมายแล้ว อันนี้พานรูหลังคาเหล็กโอ้มื้อนี้อีหยังว่ามื้อนี้มื้อนี้เป็นน้ำกรดยางพารามื้อนี้นะ <laughs> อันนี้ครูบาอาจารย์ครับ อันนี้ อาจารย์สิงห์แห่งหุบเขาเลี้ยงซาน แดดฮ้อนบักคักเลย เดี๋ยวสิสงสัยเบิ่งสิให้เบิ่งคักๆนี่ยอดมันนะ มันสิเป็น พืชล้มลุกเป็นพืชล้มลุกนี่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  นี่ยอดมันนะนี่ เป็นแนวนี้ ดอกหมากมันสีไข่ กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเออไข่ไข่กระเจี๊ยบ เด้นี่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 ครับนี่นี่นี่ต้นมันเป็นหัวมันใบมันใบมัน นี่มันมีตัวเหี่ยวหลายตายปรุงใหม่ตายปรุงใหม่
ดูครับ
โอ้ตัวนี้หัวเก่าแล้วดำละ
เออ
มันจนเน่า
แม่งจนเน่าแล้ว
เน่าจนปรุงใหม่แล้วตัวนี้นะ
หนูก็กินนะครับ
หนูก็กินเนื้อมัน